และในเย็นวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารการตลาดระดับ President แผน Twin Network ครับจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในหัวข้อที่มีชื่อว่า Join and Coin เท่านั้นคือความสำเร็จทุกคนครับปรบมือดังๆต้อนรับกับคุณธัญนิต โคกเพลาะครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอเสียงคนไทยหน่อยได้ไหมคะ ជំរាបសួរ Cambodia ยินดีนะคะ Nothing is free, nothing is easy. If you want to be successful, you have to be brave to change. ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จ คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เรียนท่านประธาน ท่านรองประธาน คณะผู้บริหาร คณะ เอ็ม ดี พี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีหนึ่งรอบค่ะ วันนี้ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะ เพราะเมื่อปี สี่สิบเจ็ด นะคะ อีฟเคยมางานแบบนี้ แต่ไม่เคยคิดที่จะเข้ามานั่งแบบนี้เลย แต่วันนี้มีโอกาสได้ขึ้นตำแหน่งสูงสุด แล้วก็มีโอกาสได้มายืนพูดบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ ต้องบอกว่าขอบคุณป๋าดัน ดันทุกเรื่องนะคะ อดีตแฟนเก่าปัจจุบันเป็นสามีคนเดียวคนแรกและคนสุดท้ายตลอดกาลนานเทิน President Twin Network สรุตโคกเพลาะค่ะ สำหรับอีฟเองนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ชื่อจริงชื่อธัญนิตโคกเพลาะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโท คณะการจัดการมหาบัณฑิต สาขาธุรกิจขายตรง มหาลัยศรีปทุม เคยทำงานประจำนะคะ ที่โรงกลั่นน้ำมันแล้วก็ท่าเรือแหลมฉบัง ปัจจุบันค่ะ เลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวทำธุรกิจจอยคอยเต็มเวลาค่ะ วันนี้นะคะยินดีกับทุกท่านมากๆนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมงานนี้ อีมีความเชื่อค่ะ ว่าทุกท่านล้วนมีโจทย์ในชีวิตที่แตกต่างกัน เพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกท่านในวันนี้ อีฟอยากให้ทุกท่านสร้างทางเลือกและเปิดโอกาสให้กับตัวเอง อย่าเพิ่งตีกรอบแนวความคิด เพียงเพราะธุรกิจนี้มีชื่อว่าขายตรง เพราะคำว่าโอกาสมันมักจะมาหาเราเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆและสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคือการที่เราเรียกร้องหาโอกาสที่ไม่มีวันจะย้อนกลับมาได้เหมือนตัวเองเมื่ออดีตเพียงเพราะคำพูดที่ว่าไม่เชื่อไม่ชอบไม่ใช่ ย้อนกลับไปนะคะสำหรับตัวเองเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วอีเป็นคนจังหวัดชลบุรี ครอบครัวนะคะฐานะปานกลาง ครอบครัวปลูกฝังให้เราเห็นความสำคัญเรื่องการเรียน เพื่อที่โตขึ้นเราจะได้ประกอบอาชีพที่ดีแต่แล้วเมื่อปี สี่สิบ วิกฤตฟองสบู่แตกประกอบกับคุณพ่อล้มป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คุณแม่ขับรถไม่เป็นไม่สามารถออกไปทำมาหากินเพียงลำพังได้ ทำให้ครอบครัวตัวของอิฟเองเกิดภาระหนี้สินเกือบสามล้านบาทณตอนนั้นสิ่งหนึ่งที่ตัวเองจะทำได้คือ ไม่เป็นภาระของครอบครัว อิฟตัดสินใจกู้เงินกยศ แล้วก็ทำงานส่งเสียตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีด้วยอายุ สิบเก้า ปี จบปุ๊บยังไม่ได้รับปริญญาก็มีโอกาสได้เข้าทำงานที่โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีกับรายได้และตำแหน่งที่ดี เด็กที่ ไม่เคยเป็นภาระของครอบครัว กลับกลายสถานะเป็นเด็กที่จะต้องรับภาระของครอบครัวทั้งหมดด้วยวัยไม่ถึง ยี่สิบ ปี อีมีความมุ่งมั่นขยัน กับอาชีพที่เราแล้วก็หน้าที่ที่เราได้รับมอบหมาย แต่แล้วในความเป็นจริงมันไม่เหมือนกับที่เราคิดรายได้หลักหมื่นกับภาระหนี้สินหลักหลายล้านบาทมันไม่สมดุลกัน อิฟเกิดวิกฤตในครอบครัว แต่ในช่วงนั้นก็ยังไม่เคยสนใจงานที่คุณสรุตมาแนะนำหรือมาเปิดโอกาสเพราะเราคิดว่ามันเป็นอาชีพที่เป็นไปไม่ได้ มันไม่มีความน่าเชื่อถือ แต่ เราลืมไปค่ะว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นทุ่มเท กับอาชีพที่เราคิดว่าใช่ และแล้วอิฟถูกยึดรถ บ้านที่ครอบครัวอาศัยอยู่ก็กำลังจะถูกแบงค์ยึด หนี้ในระบบก็ว่ามากแล้วยังมีหนี้นอกระบบเพิ่มขึ้นมา และยิ่งไปกว่านั้นณช่วงเวลานั้นอิฟตรวจเจอนะคะ มีปัญหาสุขภาพเป็นเนื้องอกที่แกนกลางสมอง เด็กคนหนึ่งรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตณตอนนั้นอิฟแทบจะล้มทั้งยืน อิฟไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถประคับประคองครอบครัวต่อไปได้ไหม แต่แล้วเมื่อฟ้ามาโปรดอีกหนึ่งรอบ อาจจะด้วยความอดทนพยายาม หรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณสรุต วันนั้นค่ะคุณสรุตให้อิฟดูรายได้ในเว็บไซต์บริษัท แปดพัน บาท ใจเห็นรายได้ในอินเทอร์เน็ตรู้สึกตื่นเต้นเพราะคุณสรุตจบแค่ปวส ทำ Joy and Coin มีรายได้ แปดพัน บาท ตาที่โตอยู่แล้วโตยิ่งกว่าไข่ห่านตัดสินใจ President ไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วก็ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ เอาก็เอาแต่ไม่ได้เอาธุรกิจ เจ แอนด์ ซี นะคะ ตัดสินใจเอาคุณสรุตมาเป็นสามีค่ะ คิดว่าฉลาดแล้วคิดว่าฉลาดสุดๆแต่เหนือฟ้ายังมีฟ้า เพราะคุณสรุตฉลาดกว่า เขาให้เราดูรายได้ปรากฏเดือนนั้นทั้งเดือนคุณสรุตมีรายได้วันนั้นวันเดียวค่ะคือ แปดพัน บาท เมื่อตกร่องป่องชิ้นแล้วก็ตัดสินใจ คิดจะมีสามีกับเขาสักคนหนึ่งแทนที่จะมีเงินมาช่วยใช้หนี้กลับมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นอีกเกือบสองล้าน เด็กสองคนต้องรับผิดชอบครอบครัวกับหนี้สินเกือบห้าล้านบาท แต่ในวันนั้นที่เราเปิดใจแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของแผนการตลาด ก็เลยตัดสินใจค่ะเปิดรหัสส่วนตัวโดยใช้บัตร อีออน ปิดไปเจ็ดศูนย์ธุรกิจค่ะ แต่ด้วยช่วงแรกนะคะอีไม่มีเวลาเพราะเราทุ่มเทกับงานประจำเราต้องมีรายได้หลักก่อนนะคะก็เลยส่งบุคลากรนะคะที่เรามีหรือคนที่เรารู้จักให้คุณสรุตเนี่ยช่วยคุยในช่วงแรก แต่แล้วเมื่อปี สี่สิบเก้า อิฟตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาสำเร็จกับธุรกิจ Joy and Coin ด้วยความที่ขาดความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ไม่เรียนรู้ ไม่มีพรสวรรค์แล้วก็ไม่ยอมหาพรแสวงด้วยเพราะคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่เพราะงานประจำที่เราทำเป็นงานที่ดีก็คิดว่าถ้าเราทำอาชีพนี้เราก็น่าจะทำเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่แล้วพอเราเจอปัญหาเจอคำปฏิเสธ อิฟย้อนกลับมา ถามตัวเองแล้วก็คุยกับคุณสรุตว่า มันใช่ตัวอิฟไหม อิฟจะไปต่อ หรืออิฟจะพอแค่นี้ เราจะทำอย่างไร อีฟเชื่อนะคะว่าหลายๆท่านอาจจะเคยผ่านในเหตุการณ์ที่อีฟเคยผ่านมา หรือกำลังผ่านอยู่ในขณะนี้ มีหลายครั้ง ที่เราเดินผ่านถนนคนดูถูก ผ่านแยกล้มเหลว เข้าซอยลิบหลี่ มีหลายครั้ง ที่เราผ่านถนนอุปสรรค ลอดอุโมงค์ผิดหวัง ขึ้นมาเจอสี่แยกท้อแท้ แล้วก็มีอีกหลาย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 ครั้ง ที่เราต้อง ข้ามคลองถอดใจ ข้ามสะพานล้มลุกคลุกคลาน จนมาเจอโค้งความหวังสุดท้าย แต่ก็เพราะมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจ มองสัญญาณไฟเป็นเป้าหมายมองใต้ข้างทางเป็นความฝัน ความสำเร็จรอเราอยู่ เราต้องทำได้ เราต้องทำได้ และเราต้องทำให้ได้ค่ะ คุณสรุตจับมืออีฟ แล้วบอกว่า เรามาไกลแล้ว เราถอยไม่ได้แล้ว เพราะนี่มันคืออาชีพสุดท้ายในชีวิตของครอบครัวเราทั้งคู่ เราจะล้มเลิกไม่ได้ อีฟตัดสินใจ แล้วก็สู้ต่อ และแล้วเสียงท่านประธาน ก็ดังก้องขึ้นมาในหูคุณสรุตอีกครั้งหนึ่งว่า สรุต คุณต้องปักหลัก และใช้เครื่องมือ ไม่รอช้าค่ะ คุณสรุตตัดสินใจปักหลักอย่างเป็นทางการ กู้เงินมาแต่งงานรวบรวมเงินซอง เปิดศูนย์ขยายงาน Joy and Coin แห่งแรกที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จากสถานะผู้จำหน่ายอิสระทั่วไป เราเองก็กลายเป็นผู้ประกอบการ การที่จะเป็นผู้ประกอบการเราต้องมีความรู้ เราก็เริ่มต้นค่ะจากการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องมือ และเครื่องมือแรกก็คือในเรื่องของการใช้ e-wallet ในการ key order และก็เครื่องมือที่สองก็คือการพัฒนาตนเอง เพื่อให้เราสามารถที่จะบริหารองค์กรขายเป็น เราก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนรู้โครงการ Matrix หรือ เจ ซี Matrix เริ่มจากสองคนเนี่ยแหละค่ะ เป็นสี่คน เป็นสิบคน เป็นยี่สิบคน และปัจจุบันเราสามารถพาทีมงานเข้าเรียนรู้ เจ ซี Matrix มากกว่า สี่สิบ รหัสค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ศูนย์ขยายงาน Joy and Coin ที่เราเปิดด้วยเงินของเราเอง สิบ กว่าปีผ่านไป เราสามารถสร้างยอดขายได้มากกว่า หกร้อย ล้านค่ะ จากสถานะผู้ประกอบการความสำเร็จเกิดขึ้น งานขายค่ะ ขายได้เหนื่อยตาย ขายไม่ได้อดตาย เราต้องสร้างเครือข่ายและเครือข่ายรองรับซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นอีฟเองก็เริ่มสร้างเครือข่ายผู้บริโภค เครือข่ายผู้นำ เครือข่ายนักสร้างองค์กร แต่สิ่งที่เราสร้างมากกว่านั้นก็คือเราสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ จากหนึ่งสาขาของเราแตกออกกว่า สิบ สาขา ไม่ว่าจะเป็นไอมาร์ทเชียงแหว ไอมาร์ทโพตาก ไอมาร์ทสุวรรณคูหา ไอมาร์ทเอ็มช็อปเครือสหพัฒน์ ไอมาร์ทขุนหาร ไอมาร์ทแกลง ไอมาร์ทเอ็มช็อปมาบตาพุธ และกำลังจะคลอดใหม่อีก สาม สาขาในปีนี้และปีหน้า ไอมาร์ทสคุ ไอมาร์ทท่าตะเกียบ และไอมาร์ทพานทองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ เราก็เอาข้อมูลนะคะที่เราได้ในโครงการ Matrix เอามาจัดระบบฝึกอบรมในทีม ก่อนที่จะตั้งเป้าหมายเพื่อไปเรียนรู้ในโครงการ Matrix เราเอาความรู้ใน Matrix มาย่อยทำคอร์สต่างๆ ทำในระบบของเราไม่ว่าจะเป็นคอร์ส เอส พี ซี แอล พี ซี คอร์สจิตวิทยา เราไม่เคยขาดการทำงานพื้นฐาน เราไม่เคยขาดการทำกิจกรรม เราไม่เคยขาดการพบปะผู้คนในแต่ละวัน ส่งผลให้เราสองคนนะคะ โดยเฉพาะตัวเอง สามารถประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่ง President Twin Network ตอนอายุ สามสิบหก ปีค่ะ แต่รอคอยการรับตำแหน่งนานมาก ขึ้นตอน สามสิบหก ตอนนี้ สี่สิบ แล้วนะคะ ก็เพิ่งมาได้รับตำแหน่ง เพราะเราเจอวิกฤตเดียวกันค่ะ คือวิกฤตโควิด ช่วง สาม ปีที่ผ่านมา หลากหลายธุรกิจหลากหลายอาชีพ ล้มหายตายจาก แต่วันนี้ค่ะสำหรับตัวเองกับคุณสรุตอยู่จอยแอนด์คอยเชื่อมั่นท่านประธาน เชื่อมั่นในเครื่องมือ เชื่อมั่นในระบบ เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำก็ยังส่งผลให้ทีมเราสามารถประสบความสำเร็จ และวันนี้ค่ะ เราปรับตัว เราเรียนรู้และพัฒนา จากทำออฟไลน์อย่างเดียว ก็เรียนรู้มาทำออนไลน์ มันก็เป็นผลดีนะคะ เพราะถ้าวันนี้เราไม่มีโควิด อิฟก็คงไม่รู้ว่าเราออกกล้องก็ดูดี ไม่ใช่แค่จะสวยดูดีแค่บนเวทีอย่างเดียวใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกวิกฤตมันคือโอกาส แต่วันนี้ในส่วนของการทำโปรโมชั่น ส่งเสริมให้เราสำเร็จ และช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็ยังสามารถทำให้ในวันนี้เราสามารถพาทีมงาน พิชิตขึ้นรับตำแหน่งกว่า สิบ รหัสด้วยกันค่ะ จากสิ่งที่ตัวอิฟนะคะกับคุณสรุตทำมา สิ่งที่เราได้รับอย่างแรกเลยนะคะบางทีเรามีเงินเราอาจจะซื้อหาไม่ได้ นั่นก็คือ บุพการีหรือคนที่เรารัก ตัวอิฟเองมีโอกาสได้เอายาน้ำสุไพจีนหยงเหิงไปทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณแม่คุณแม่คุณสรุต คุณพ่ออีฟทานหยงเหิงเข้าไปจากเดินไม่ได้ทุกวันนี้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ส่วนตัวอีฟเอง เป็นเนื้องอกตรวจเจอ อีฟทานหยงเหิง จนกระทั่งปัจจุบันนี้ เนื้องอกอีฟจากสี่เซนครึ่งนะคะลดลงมาเหลือเพียงแค่ สองจุดห้า มิล โอกาสมีลูกไม่มีเลย แต่วันนี้ค่ะลูกสอง สามีหนึ่งผลงานคุณสรุตค่ะ เพราะฉะนั้นอีฟอยากบอกนะคะว่าสุขภาพตัวเองถ้าได้ลองทานแล้วเนี่ยส่งผลให้เห็นชัดเจนอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นคือเรื่องของสุขภาพกระเป๋าสตางค์ อีฟเองมีหนี้สองคนรวมกันห้าล้าน อีฟตัดสินใจสำเร็จเรียนรู้ใช้เครื่องมือเดินตามระบบเดินตามท่านประธานส่งผลให้ห้าปีอีฟปลดหนี้ได้ห้าล้านค่ะ และหลังจากนั้นเรามีโอกาสได้ซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติม จากที่ไม่คิดว่าจะเหลืออะไรแล้วในชีวิต เรามีที่ดินเพิ่มเรามีคอนโดเรามีบ้าน และเรายังมีโอกาสนะคะ ได้ซื้อในส่วนของรถยนต์ ตัวอีฟเองนะคะเมื่อก่อนถูกไฟแนนซ์ยึดรถไปชีวิตไม่เคยใช้รถมือหนึ่งเลยมีแต่ใช้รถมือสองแต่วันนี้ทำ Joy and Coin ค่ะอีฟมีโอกาสได้ซื้อรถมือหนึ่ง และอีฟมีโอกาสได้เป็นเจ้าของรถยุโรปนะคะก็คือเบนซ์สปอร์ตราคาสามล้านตอนอายุยี่สิบแปดปีค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นอีฟมีโอกาสได้ ไปฮันนีมูน ได้ไปเที่ยวตปท ตปทคือต่างประเทศนะคะไม่ใช่ปตทปั๊มน้ำมันข้างบ้านแต่วันนี้เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ ทุกที่บนโลกใบนี้ Joy and Coin พากระทรวงการท่องเที่ยวของอีฟไปมาหมดแล้วก็คือคุณสรุตมากกว่าแปดสิบครั้งทั่วโลกค่ะ อีฟเชื่อนะคะว่าเราสองคนเนี่ย อาจจะไม่ได้รวยที่สุดค่ะ แต่อีฟเชื่อว่าถ้าคุณทำ Joy and Coin คุณจะโคตรมีอิสรภาพที่สุดในโลกค่ะ เพราะตัวเราเองนะคะพิสูจน์แล้วว่าการทำงาน ไม่เริ่มต้น ก็ไม่มีวันสำเร็จ วันนี้ต้องขอบคุณ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณคุณสรุตที่กล้าขัดใจเมีย ไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้านมาปิดเจ็ดรหัส เมื่อปี สี่สิบหก ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ทำให้เราเกิดมามีวันนี้ และ พี่สาวพี่ชายและบุคคลท่านนี้ เราไม่เคยลืมเลยเพราะเป็นคนที่มาเปิดโอกาสให้กับคุณสรุตในวันนั้นผู้หญิงที่แสนดีพี่หญิงที่เป็นพี่สาวให้กับเราดูแลเรามาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี President Twin Network วรการพิมพ์เลขาค่ะ ขอบคุณพี่ชายพี่สาวที่น่ารัก อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี President ธนิดาธนากรผู้สุวรรณค่ะ ขอบคุณพี่ๆ sideline ทุกๆท่านนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจที่เป็นตัวอย่างของความสำเร็จทำให้เด็กสองคนนี้ได้เดินตาม และ บุคคลที่ลืมไม่ได้ องค์กรที่ลืมไม่ได้เคียงบ่าเคียงไหลไม่เถียงไม่ถามเดินตามเป้าหมายเดียวกันขอบคุณครอบครัว เจ ซี Smile Group ทุกท่านค่ะ สุดท้ายนะคะบุคคลที่ทำให้เราได้มานั่งอยู่ที่นี้ แล้วก็ได้มีอาชีพดีๆแบบนี้ได้มีโอกาสในชีวิตแบบนี้ ครอบครัวหัชลีละหาค่ะนำโดยท่านประธานดรสมชายหัชลีละหาค่ะ สุดท้ายนะคะอยากฝากไว้ว่า ถ้าวันนี้ เราถอยไม่สู้ เราก็คงไม่ลิ้มรสแล้วก็ไม่ได้รับรู้ถึงความสำเร็จว่ามันหอมหวานขนาดไหนแต่ถ้าวันนี้เราสู้ไม่ถอย เราก็จะมีโอกาสเจอหนทางของความสำเร็จ แต่เราจะเลือกสู้แบบไหนคะ จะสู้แบบไอเสือบุก หรือจะสู้ในการใช้เครื่องมือ เหมือนวันแรกที่อิฟเข้ามา อิฟเคยอยู่ด้านนอก และอิฟก็มาอยู่หลัง คอกด้านหลัง แล้วอิฟก็ขยับตัวเองมาอยู่คอกด้านหน้า แต่วันนี้หลายท่านโชคดีที่ได้อยู่คอกด้านหน้าแล้วก็ฝากนะคะอย่าออกนอกคอกเลยค่ะ เพราะไม่มีที่ไหนที่มันจะยั่งยืนและสุดยอดเท่ากับ Joy and Coin แล้วค่ะ
ฟังก่อนฟังก่อน
อีฟเองไม่ใช่คนเก่งนะคะเราสองคนไม่เก่งเลยในธุรกิจอีฟพูดไม่เก่งแต่วันนี้เมื่อเราไม่มีพรสวรรค์ เราก็หาพรแสวงค่ะดังสโลแกนที่ว่า ด็อกเตอร์สมชายคิด สลุดอิฟ ลงมือทำแล้วเจอกันที่ความสำเร็จสวัสดีค่ะจุมเรียบสัวจ้า
ว้าว ขอบคุณอย่างสูงครับคุณธัญนิตครับผม
ใช่แล้ว